ไปเล่นนำหมา โอ้ หมาเซิงหมาก็
เออ มันเล่น มันมี พอดีมันมีหมู่เล่น เอา กินไปกล้วยนี่ ให้ลูก กินไปกล้วย ฮะ กินไป กินแล้ว กินกล้วยแล้ว กินแล้วกล้วย คนสวน เอาไว้สวนค่ะ อยู่เฮือนมันหลายตัว ก็เลยต้องเอามาไป เอาหมามาเฝ้าพร้อม อยู่เฮือนมันหลายตัว มันแออัด ปลูกหญ้าไว้พร้อม ปลูกหญ้าไว้ เวลาอันหน้าแล้งก็มาเกี่ยว ในสวนในป่า ตัวงามคักลูกข่อย
ขาบักใหญ่
แม่น ปาดเถอะ อยู่หั้นก่อนลูก อยู่หั้นก่อน โอ้